มึงอ่านตามกูเด้อ กออากา ขออาขา
กออากา ขออาขา
อ่านดังๆ กูบอกให้อ่านตามกู อ่านออกเสียง กออากา ขออาขา
กออากา ขออาขา
เออ ข้อต่อไปอีหยัง ข้อต่อไปอีหยัง วิชาหยัง
วิชา บ่รู้
วิชาคณิตศาสตร์ 2 บวก 2 ได้เท่าใด
ได้ 8
โอ้ย 8 ได้จังใด 8 ได้จังใด 2 บวก 2 มันสิได้ 8 ได้จังใด มึงเอานิ้วขึ้นมานับเลย มึงเอานิ้วมึงขึ้นมานับเลยนะ
นิ้วมือ นิ้วมือ
เออ นิ้วมือนั่นล่ะ นิ้วมือนั่นล่ะ มึงนับเลย นิ้วมือนั่น มึงมีนิ้วมือนำเขาบ่ มันได้เท่าใด มึงลองนับเบิ่ง
2 บวก 2 ได้ 1 2 3 ได้ 4
เออ นั่นล่ะ เขียนลงไป 4 นั่นล่ะ ถูกแล้ว เขียนลงไป มึงนี่บอกยากบอกเย็นเหลือเกินนะ บ่ฉลาดเอาซะเลยนะ กูละเมื่อยเหลือเกิน ข้อต่อไปอีหยัง ข้อต่อไป
พอแล้ว เขาเจ้าคุยเฮ็ดส่ำนี้ เดี๋ยวหล้าเฮ็ดเอาดอก
มึงสิมาขอเฮ็ดเองได้จังใด ได้ แป๊บนึงกูสิมาตรวจเด้อว่ามึงสิเฮ็ดแล้ว